ตารู้โตนเด้น้อข้อย มีตีนบ่ได้ย่าง คนก็คือจั่งข้อย ขามีแล้วย่างบ่เป็น ไผก็ขี่แต่รถโก้ ถนนอั่งปานอัดหมา โลกของเฮาซุมมนุษย์ อีกต่อไปนี้มีใจตื้น
รับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับมื้อนี้ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 7 นะครับ 7 เมษายน 2567 นะครับพาพี่น้องมาอัปเดตราคาสำรวจราคางัวกันนะครับเนาะไปเบิ่งว่าราคาเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ พี่น้องมักบอกของแปลกของแปลกมีจำนวนจำกัดนะครับเบิดตลาดมีตัวเดียวนะครับ
มีตัวเดียวไอ้
มีตัวเดียวของแปลกจากประเทศอิสราเอลครับท่าน
บอกมันขายมันก็มาเตะไก่อยู่
มันงัวแค่แม่นบ่
ง้อแค่ครับง้อแค่100%
โอ้งัวแค่เด้อพี่น้อง
ครับปล่อยไปได้รับคนกับพระท่านก่อน
เป็นตัวผู้เนาะ
แม่ครับตัวผู้
แน่เบิ่งที่แรกว่ากวางครับบ่แม่นเด้อพี่น้อง เป็นงัวแค่ เบิ่งเด้อล่ะ หน้าเหือกแต่ว่าตัวหน่อยเด้อสูงประมาณ100เท่าใด
โอ้ยโอ้ถึงร้อยไอ้
บ่ถึงเมตรแม่นบ่
ว่าเตือนประมาณ80ครับ
<laughs> ประมาณ80
บ่ถึงเมตรหรอกประมาณ8-90นี่ล่ะ
ประมาณ8-90เนาะ ประมาณ8-90เส้นนะพี่น้องเด้องัวแคะงัวแคะ อยากได้หลายมันได้
3,500ซื้อดูพี่
3,500โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่นถือคักพี่น้องงัวบ่ถึง 5,000
ครับ 3,500ซื้อครับ
3,500นะครับ
ต่ออีกน้อยนึงครับ
ต่อรอง บ่ มันขายถือกว่าขายแพะขายแกะพุ่นเนาะ
แม่นครับถือกว่าหมูครับ
<laughs> 3,500 3,500
ผู้สาวส่งหอดหนาเงื่อนครับ
ป้านั่นบ่
แม่น
สมฟรีสมฟรี
ส่งฟรี
<laughs> ไกลปานไหนก็บ่ย่านว่าถ้าผู้สาวนี่
แม่นครับผู้สาวไกลเท่าไหร่ผมก็ส่งครับ
ของแท้ครับของแท้
ว่าผมมือเนาะ3,500
ว่าห้อยหยังนี่ห้อยหยัง
ห้อยเช่นครับ
ห้อยเคียน <laughs> ห้อยเคียนนะครับ ทีมงานห้อยเคียนนะ
เออโอ้ย
<laughs> ทีมงานห้อยเคียนนะครับ เอามาเดี๋ยวจักตัวครับเดี๋ยวจักตัว
เหลืออยู่ตัวเดียวนี่นะ
เดี๋ยวตัวเดียวอ่ะพี่น้องพี่น้องสนใจโทรหาเบอร์หยัง
098ครับ
098
5371ครับ
เอาบอกไหม
098 001ครับ
098 001 5371
ยังครับ
พี่กัดที่ไหน
อยู่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นซิตี้เห็นบ่
ครับผม
ขอนแก่นซิตี้นะครับมื้อนี้
3,500เอ้ยถือว่า
มาบักไก่คุ้มค่าน้ำมันรถอยู่บ่นี่3,500
ผมจะไปส่งหรอกครับ
อาศัยว่ามันมาหารอจีบสาวแถวอุบล
ผู้สาวส่งฟรีครับ
สมฟรีเลย
<laughs> ส่วนมากนะครับพี่น้องถ้า ใส่หอยผู้ใดมันคุยมวนจะก็จะได้ขายดีเนาะได้ขายดี เอามาหลายมื้อนี้เหลือตัวเดียว
ตัวเดียวนี่ได้
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ เริ่ม
อ่ะครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมมีนะครับ งัวแม่ลูกนะครับลูกตัวแม่นะครับ
ครับ
แม่ประกันม่านนะครับประกันทองนะครับ นี่มาเมืองน้ำกันนะครับผม มีลูก2ตัวนะครับ
ครับ โอ้แม่มันท้องอยู่ป่ะเนี่ย
ตัวนี้ แม่นครับแม่ท้องครับแม่ลูกแม่ท้องแม่ลูกตัวแม่นะครับ
แม่ประกันม่านพร้อมนะครับ
แม่นแม่ประกันม่านพร้อมครับท้อง4 เดือนแล้วนะครับ
ท้อง4 เดือนแล้ว
ลูกตัวแม่
อ๋อ
ท่านใดสนใจนะครับมีบริการจัดส่งฟรีนะครับระยะทาง100 กิโลนะครับ นี่มึงแม่เลยแม่ถ่ายสูงเกือบ140นะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อ
แม่มันสูงเกือบ140เนาะ
เกือบ140ครับ138ประมาณนี้พอ แม่ลูกลูกแม่
เป็นลูกที่ไหนครับ
ค่าดอง ลูกนี่ตัวที่สองนี่บนาไอ้ตัวในท้องนี่บ่ตัวที่สองกับตัวที่สามนะครับประมาณนี้
ครับผม
แม่นบ่แบบบ่ตัวนะ
ให้ลูกงามเนาะ
ให้ลูกงามครับมึงลูกเพิ่น
ลูกมันงามโอ้บามัน
ลูกเพิ่นน่ะผู้ใดมักหัวลุ้นเอาไปเฮ็ดเขาเอาเลย
หัวหลุนหัวธรรมชาติเนาะ
หัวธรรมชาติแต่ว่าขันไปเฮ็ดเขาอะไรมันกำลังเขาเกิดน้อยๆนะครับ
ครับผมอยากได้หลายไปไหนคมเนี่ย เปิดตะแด
ซื้อ2ได้3ค่าดอง 37,000 บาท
ค่าดอง 37,000 เนาะ
ส่งฟรี100 โล
37,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
รับเองนาคอกต่อรองได้
หัวงามจะได้
ส่งดีครับประกันตำนี้ทุกอย่างหมดหลอกหมดลูกแข้งขา
ลูก กับลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่ครับแดงยังคือ
ลูกตัวแม่นะครับอยู่ในท้อง4 เดือนแล้วอีกตัวหนึ่ง อยู่ในท้องตัวแม่หรือตัวผู้
อยู่ในท้องนี่ <laughs> ไอ้พี่รุ่นเนาะซะ
<laughs> รุ่นแล้วนะ
<laughs> ไอ้สิว่าตัวแม่ตัวผู้ดอก
เป็นตัวให้วัยรุ่นเนาะ <laughs> อยู่ในท้องรุ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
แต่ว่าตัวออกมานี่เห็นชัดเจนแล้วตัวแม่
ครับผม
37,000 เนาะ
37,000ครับ
โอเคมีอีกบ่เบิดแล้วบ่
เดี๋ยวพอ นี่แหละครับแม่ลูกนี่ครับ
ตัวนี้ก็แม่นบ่
เดี๋ยวพอไปดูพอ แม่ลูก ลูกแม่ครับ
ครับ ครับผม
ตัวนี้เปิดไป 23,000 ครับ
ครับผมตัวนี้ 20,000
23,000 ลูกตัวที่สองเนี่ยคือลูกตัวที่สองครับ
โอ้ ครับผม
นี่
ลูกสาวกัน
ลูกสาวคือขายถึก
ลูกสาวคือกันเด้อพี่น้องเด้อขายถึก
สุดๆเลยพ่อ
ๆงามงามพี่น้อง
บอสิบหานเข้าให้ผม
งาม
นะครับผม นี่แหละโอเคนะพี่เนาะ
อ้าว ตัวนั้นโมแม่นเนาะ
โบราณโมเมนครับ
มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดพี่น้องสนใจฝากเบอร์โทรเด้อ
แมนครับ เบอร์โทรนะครับ 082 869
082 ครับ
8580 ครับ
พิกัดที่ไส
อยู่อำเภอกันทรลมครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ห้อยยังครับนี่ห้อยยัง
หอยออฟครับหอยออฟ
ห้อยออบคนคุยมวนนะครับเด้อห้อยออบคุยมวน
หอยออฟนะครับผม
พี่น้องมาติดต่อเราได้
มัก จะไหนหาแมวไหนสั่งได้ครับนี่ช่วงสงกรานต์นะพี่น้อง
ว่า
สงกรานต์นะครับแม่นี่เอ้ยแม่บักเทิกนี่นะครับ สำหรับเนื้ออ่อนๆยำกรุบๆนะครับ6,500
6,500 บ่เนี่ย
นี่6,500ครับผมท่าน
โอ้ยราคาบ่ถึงหมื่นนะพี่น้องเด้อ
6,500เอาไปก่อยครับพี่น้อง
ครับ
ซื้องัวแถมกับขัวนะครับ
<laughs> แถมหัวหอมพร้อม
<laughs> แมนครับประมาณนี้แหละ
6,500 เถือกแต่ว่า
ครับ
ยังเถือกเนาะ
อ่ะ เป็นต่องัวก่อนพอเด้อเดี๋ยวจะค่อยว่ากันครับจะไหนเข้าตัวมาเด้อพี่น้อง
โอเคขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
ครับครับสวัสดีครับ
โทรหาเพิ่นนะครับเด้อคนคุยมวน
ครับ
หอยออบเนาะ
หอยออฟครับ
ครับผม น้องผู้ใดอยากโฆษณาประชาสัมพันธ์ฟรีกับควักมือ เอิ้นได้นะครับเนาะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ฟรีนะครับตอนนี้ ส่งเสริมการตลาดงัวเฮานะครับ
กับโบรู้มันทันแล้วหรอกพี่
ซาโลเล่นะครับมีหลายสายพันธุ์เนาะ บราห์มันซาโลเล่มีเต็มเลยนะครับพี่น้อง งัวผู้งัวแม่มีเบิดนะครับ สนใจนะครับจากเบื้องแนวใดก็ติดต่อนะครับ แจ้งมาได้นะครับว่าเราจากต้องการแบบใด เนาะ คนรูปหล่อนะครับเพิ่นเอางัวมาขายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อยู่ตลาดวารินชำราบนะครับพี่น้องผู้ใดอยากประชาสัมพันธ์ฟรีนะครับก็ติดต่อนะครับ เห็นเมื่อเห็นผมเดินผ่านนะครับโชคไพศาลฟาร์มกับควักเรียกได้นะครับควักเรียกได้เนาะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ น้องมักบองัวแม่สาวเนาะพี่เนาะ เป็นแม่สาวน้อยทั้ง3ตัวเล่นบ่
แมนแมน
3ตัวนะครับเด้อมีอยู่3ตัวนะครับ งัวบามันแดงนะครับ บามันแดง รุ่นสาวๆหน่อยๆมักบ่ครับมักบ่รุ่นนี้ สูงประมาณ120เนาะ ตัวแรกสูงเท่าไหร่
ฮะ
120เดี๋ยวบ่120บวกเนาะ
ประมาณ
120บวกนะครับตัวนี้ก็ ตัวนี้จะ130หมดแล้วเนี่ย
130
ตัวนี้130นะครับสูงใหญ่
ของถือครับของถือมากครับมา
เอาตัวนี้อยากได้หลายไปไหนครับ
เอา18,000เท่านั้นครับ
18,000พี่น้อง18,000แม่นบ่
ครับผม
18,000นะครับพี่น้องราคาถึกๆนะครับ รุ่นมินิรุ่นประหยัดนะครับ18,000ตัวที่สองหมื่นเท่าไหร่
ตัวนี้17,500ครับ
17,500 17,500เด้อพี่น้องเด้อสูงประมาณ130ตัวนี้ทรงงามเด้อพี่น้องหนังหนา แดงนะครับสีแดงแสบตาเลยสีแดงบักขามสุกนะครับ <laughs> แดงเท่าเลย ตัวนี้จะแพงกว่าไหนนึงเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เด้อตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้10,800ครับ
18,800 18,800เด้อพี่น้องเด้อ18,800ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่ก็
17,500ครับตัวดีกูมู
เมื่อนี้จะตัวนี้จะแพงกว่าโมเนาะ
ครับผม
มันอาจองค์นะครับมันส่ง
ตัวนี้ 800ตัวนี้18,000ครับนี่
<laughs> มันส่งงามกว่าโมนะครับส่งงามกว่าโม โอ้ ซื้อเบิด3ตัวนี่เหมาเท่าไหร่เหมาราคาเหมา
ห่วย หลายปานใดบ่ล่ะ
<laughs> ราคาเหมาบ่ได้คิดไว้
ว่ามันสิ 30,000 กว่านี่บ่
<laughs> ราคาเหมาบ่ได้คิดไว้
สิได้
อ่ะ
30,000กว่านี่ล่ะ
ไปอยากได้ตัวละเกือบบ่ถึงหมื่นกับตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรได้
081
081
065
065
0661
0661
พิกัดสว่าง
ห้อยหยังก็
สว่างครับ
พี่หยัง
ฮะ
ซื้อหยังเจ้าของซื้อหยัง
โอ้เสื้ออันพ่อยิ้ม
พี่ยิ้มเนาะ พี่ยิ้มนะครับพี่ยิ้มสว่างวีระวงศ์ พิกัด โฮมดูคือเก่าเนาะ
ครับผม
พิกัดโฮมดูนะพี่น้องเด้อถ้าเขามาตลาดนี่มาหาเราอยู่โฮมดู ตรงนี้นะครับพี่ยิ้มเราจะมาอยู่นี่ประจำทีมงานสว่างเขา พี่ยิ้มมาหลายป่ะครับมันนี่
เอามาหา6ตัวครับ
5-6 ตัวเนาะ
ก็ได้ขาย
เหลืออยู่3ตัวเนาะ พี่น้องสนใจด่วนที่สุดนะครับพิกัดสว่างวีระวงศ์ห้อยยิ้ม
งวดตัวละหมื่นครับนี่
คนรูปหล่อขายถูกๆนะครับ ติดต่อพี่ยิ้มเข้าตามเบอร์โทรหลังไมค์ด่วนนะครับ ขอบคุณมากพี่ยิ้ม
ครับผม
เบิ่งง่วงงามๆนะครับบามั่นหนังยอนสีแดงนะครับห้อยจุ้ยนะครับห้อยจุ้ยมื้อนี้เพิ่นเอามาหลายตัวอยู่ แล้วยักตัวห้อยจุ้ยมาเนี่ย
เหลือสองตัวครับ
สองตัวเนาะเบิ่งตัวงามก่อน ตัวนี้สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ40
140บวกครับ
140บวกเนาะ เป็นตัวแม่นะครับ ท้องว่างหรือมีลูกผสมไหมยัง
ผสมวันที่8ครบเดือนครับ
ผสมมาวันที่8เนาะจะครบเดือน
ครับวันที่8ครบ
ใกล้จะผ่านรอบแล้วพี่น้องเด้อ ผสมเป็นถือว่าลูกแรกมันบ่
แม่นครับ
งามเด้อพี่น้องเด้อสูงประมาณ140บวก หนังย่อนนะพี่น้องเด้อ อ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งอาดงอยู่ได้อหัวตัวนี้ หางกับลากเพื่อนนะครับ ผ้าสบายย่อนเด้อพี่น้องเด้อ เล็บดีแข้งขาดี งามอยู่ จุดเด่นมันมีอย่างแหน่งัวตัวนี้จุดเด่นมัน
หนังหนาครับ
หนังหนาเนาะ
ครับ
หนังหนา หางย่อนได้เนาะ
ครับ
เล็บดี เบิ่งหูอยู่ตัวเชื่องอยู่เนาะ
เชื่องครับเชื่อง
เชื่องนะครับพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องหนังหนาแห้ง ถือว่าเขารักงัวงามอยู่เนาะ ราคาจะได้หลายปานใดตัวนี้
จาก33,000ครับ
33,000นะครับพี่น้องราคาถือลงมาหลายแต่ก่อนเนี่ยเขาขายหลายปานใดตัวนี้
โอ้ 4-5 หมื่นนะครับ
4-5 หมื่นเนาะมันเป็นโซนงัวค่อนข้างงามเนาะ ค่อนข้างงามนะครับพี่น้องเอาไปปรับปรุง ผสมได้นะครับผสมปรับปรุงพันธุ์ได้ เป็นถือว่างัวสาวเนาะ
ครับ
งัวสาวนะครับเพิ่งผสมเกือบเดือนนะครับ ผสมมาได้เกือบเดือนนะครับตอนนี้ ยังไม่ขึ้นอีกนะครับน่าจะผ่านรอบแล้วเบิ้งนะครับ อ้วนท้วมสมบูรณ์เนาะ อ่ะตัวนี้ ราคาอย่างไรคือ 33,000 มาเบิ้งอีกตัวหนึ่ง
3ครับ
ผู้ใดมักสีโบดนะพี่น้องข้านี่มาเบิ้งสีโบด
งัวเนื้อครับตัวนี้
เป็นวัวเนื้อนะครับสีโบดตัวนี้ โค้งสร้างใหญ่นะครับสูงประมาณ140บวกกันเนาะ ตัวนี้เป็นโซนงัวเนื้อนะพี่น้องเด้อ ยาวนะครับสูงใหญ่ เบิ่งทั้งหนามัน เขางามนะพี่น้องเด้อเขาใหญ่ เขามันงามกันเนาะเขาเนาะ เขาทาอยู่นะครับของ งัวเสียจุ้ย อยากได้หลายปานไหนครับตัวนี้
25,000ครับ
25,000ราคางัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ25,000 25,000เด้อพี่น้องเด้อไปอยากได้ก็ต่อรองเอา เนาะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ไหนวะรุ่นนี้
บ่ได้ครับ
รุ่นนี้บ่ได้แล้วนะครับรุ่นนี้เขาเน้นเป็นงัวเนื้อเนาะ
เนี่ย
เน้นงัวเนื้ออย่างเดียว อ่ะ หอยจุ้ยย้ำมาเนี่ยหน่อยนึง
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะหอยจุ้ยฝากเบอร์โทรนะ
093
0
07
ครับ
0930769927
093 076
99
99927
ครับ
หอยจุ้ยพี่กัดอยู่ไสครับเนี่ย
หัวเรือครับ
หัวเรือเฮาเนี่ยเนาะ
ครับ
หอยจุ้ยหัวเรือเฮาเนี่ยนะครับมาทุกนัดอยู่เนาะ
ครับ
ถ้ามาก็มาหาเพิ่นอยู่โซนนี่ละเขามามองเครื่องสั่งนี่เนาะ
ครับ
เครื่องสั่งเขากิโลเท่าไหร่เดียวเนี่ย
บ่มีผู้ซื้อครับ
ฮะ
บ่มีผู้ซื้อกิโลครับ
บ่
บ่มีคนซื้อกิโล
เดี๋ยวนี้บ่มีคนซื้อบ่แต่ก่อนกิโลละ60เลย
บ่มีครับ
แต่เดี๋ยวนี้หยุดแล้วแม่นบ่ ตอนนี้นะครับตอนนี้เพิ่นก็คนเขามาซื้อนี่เริ่มจะน้อยลงนะครับ <laughs> งัวสั่งโลแต่ก็ อาทิตย์ก่อนเห็นอยู่เนาะอาทิตย์ก่อนเห็นอยู่นะครับแล้วแต่จังหวะคือกัน พี่น้องสนใจโทรมาหาห้อยจุ้ยด่วนเลยตัวนั้นงามเด้อพี่น้องเด้อตัวสีแดงเนาะ ตัวนี้ผู้ใดอยากไปงูงวเนี่ยก็ได้นะครับ ขอบคุณมากห้อยจุ้ย งัวสองตัวนะครับของใหญ่แหล่เฮา
แม่นสาม
ใหญ่แหล่บันย่างดอนมดแดงเด้อพี่น้องเด้อ นายห้อยเมื่อเฉียบ มื้อนี้มาสองตัว
สองตัวบ่ได้ขาย
สองตัวตัวแม่กับตัวผู้เนาะ
ครับ
ผู้น้อยเนาะ
เอาผู้หน่อย
ผู้น้อยตั้งหาได้อพี่น้องเอาเบิ่งตัวแม่ก่อน เบิ่งตัวแม่เอามาย่างมาพี่ก่อน เป็นแม่ลูกที่ไหนครับลูกที่ไหน
ลูกที่สอง
มันเคยมีลูกปะ
ลูกสองผ่านไปแล้ว
ลูกสองผ่านไปแล้ว
ครับ
ลูกสองผ่านไปแล้วนี่ท้องว่างหรือสมไปแล้ว
จักบ่จักนี่
พอจากเนาะเขาซื้อมากัน
ซื้อมา
ราคาอยากได้หลายมันไหนตัวนี้
แม่นี่18,000
18,000 18,000นะพี่น้องสูงประมาณ130บวกเนาะ
แม่น
บ่เป็นหมันเนาะแนวนี่เนาะ
บ่ได้ลูกมัน
มันเคยมีลูกอยู่แล้ว
มีลูกมาแล้ว
มีลูกมาสองแล้วนะครับพี่น้องรับรองไว้ว่าบ่เป็นหมัน แต่ว่ายังโมโหกันว่ามันสมไหมยัง อาจจะสมแล้วก็ได้เนาะ
สมในย่างหมอจักครับ
สมหรือท้องว่างก็ไม่แน่ใจนะครับเป็นลูกสองผ่านมาแล้วนะครับแยกลูกไปแล้วเนาะ
ครับ
อยากได้หลายไหนก็
18,000
18,000นะ ใครอยากได้งัวแม่ตัวนี้เด้อครับเด้อโทรมาต่อรองเอา เป็นราคาอยากซื้อเนาะ
ครับครับ
เอาเบิ้งตัวผู้ข้าเนี่ย ตัวผู้ไทย
12,000
12,000 12,000นะครับพี่น้องตัวผู้ตัวนี้นะครับ12,000สูงประมาณ125บวก ผู้น้อยเนาะ
ผู้น้อย
เอ้ยมันงามจะได้เนี่ย เอาในฐานะผู้มีประสบการณ์เรื่องงัวเอาย้ำคำว่านี้ จะสัมผัสเนี่ย ถามเด้อ ถ้าแถวบ้านเฮาเนาะพี่น้องเฮาเกษตรกรนี่เพิ่นอยากมาเบิ่งงัวนี่ ควรจะเลือกงัวแบบใดไปเลี้ยง แนะนำเพิ่นนะ
ก็งัว
ครับ
งัวจะ บ่อยงัวบ่เป็นงัวหูกระทบงัวพอดีงัว
ครับ
หูว่ามัน
หูบามันจะซื้อง่ายขายของกว่า
มันสิซื้อง่ายขายของกว่ากัน สมก็เอาหูยาวใส่
ครับผม
เวลาสม
หูยาวมันงามบ่แม่นบ่
งามก็จริงอยู่เขาบ่ซื้อมันเป็นงัว
<laughs> แม่นบ่
หูมันยาวเขาบ่มัก
มันเป็นงัวสวยงามไป
ครับ
บอกง่ายๆคือมันจะขายยาก
มันขายยากกูว่าหูเหียน
แบบนี้ถือว่าหูเหียนหรือหูยาว
ตัวนี้ว่ามันพอดีหู
กำลังพอดีเนาะตัวนี้กำลังพอดีเลยพี่น้องเด้อ กำลังพอดี
เอาไปสมมาดูคนใด
ถ้าแบบนั้นเด้แบบนั้น
นี่มีคือลูกคือตัวนี้มันหูกระทบนี่
ตัวนี้ยาว
ครับ
ตัวนี้จะว่าง่ายที่จะขายยากกว่า
จะขายยากกว่าหมู่
โอ้พี่น้องมีความรู้เด้อเนี่ยถ้าแบบบางน้อยๆพุ่นเด้บางน้อยๆพุ่นหูยาวๆอัน
บางนั่นก็
<laughs> ยาวกันบ่
หูกระทบคือกันหูยาว
บ่แม่นแนวดีบ่เนาะ
บ่แต่ว่ามันสวยงามอยู่แต่ว่าเขาเลือกซื้อ
ครับ
ซื้อก็ซื้อถือ คันหูเหียนไปแล้วนี่
ครับ ถ้าเป็นนี่แหละเป็นแบบนาแบ่แบบนี้
หนาแบ่เขาก็เอาหูซ้ำนั่นหูนั่นสั่นพอดี
หูงามอยู่
หูงามพอดีครับ
แต่ว่านาแบ่
หนามันแบ่เขาก็เอาอยู่ผมถึงว่าขุน
อ๋อเป็นงัวขุนแต่ถ้าเลี้ยงเดียว
ถ้าเลี้ยง
เขาบ่มักแม่นบ่
บ่มักแล้ว
มันบ่ถึกสโลกเนาะ
มันสิไปออกหนาแบ่ มันสิไปสมเขา
ครับครับอ๋อมันจะไปเสียตรง
มันสิไปเสียตรงหนาแบ่
พิษหลัก พิษหลักเนาะ พิษหลักงัวงาม แสดงว่าพี่น้องเนาะถ้าสนใจอยากมาเบิ่งงัวนี่คือหนึ่งล่ะ ต้องเบิ่งหมามันหูสันแน่เนาะ
หูสันในจังน้อย
เนื้อหนังดี
เนื้อหนังดี
มีจุดหยังอีกแน่ จุดที่จะให้พี่น้องเขาเลือกงัว ราคาต้องพอฟังเนาะ
ราคามันก็ โตนฟังๆแล้วครับ
เขาจะเบิ่งจังไดว่ามัน ขาถกขาถอนหรือว่าเครื่องออกเครื่องหยังออกลูกแล้วรถมดลูกย่อนนี่นะเขามีวิธีสังเกตบ่
เราสังเกตอ่อนห้อยเย็บห้อยหยังมัน
แม่นบ่
ครับ
พวกปศุสัตว์เขาก็จัดการเนาะพวกแพทย์สัตว์เขาก็ยัดเขาก่อนแล้วก็ยังเงียบใหม่
ยัดเขาไปแล้วยังเย็บใหม่
พอมันเศร้ามันก็จะมีรอยแผลเป็นอยู่เนาะ
ครับมันก็มีรอยแผลเป็นคือเขาเป็นบาดนี่
ครับผมมาพี่น้องนะครับความรู้ได้เลยนะ
มันก็เวลามันสิออกยางนี่มันสิกระตุก
ครับ
น้อยนึงกันมันทก
เป็นหยังคนเขาคือบ่มักขาถกมันเป็นหยังมันเสียหม่องใด
มันก็
มันบ่งาม
มันบ่งามตาเนี่ยนะเวลามันเดินยางไปมันก็สิตึกตักตึกตัก
แต่มันก็กินยาดีอยู่เนาะ
ไปดีมันก็กินดีของมันออกลูกออกเต้าเลยสำบายแต่ว่า
มันเหมือนกับเสียเสร็จเนาะ
มันเสียสินมันบ่งามตาเขาเจ้าเนี่ย
ครับผม
ผู้มากก็มากอยู่ผู้บ่มากก็บ่มาก เลี้ยงผู้คนเลี้ยงเอาลูกมันก็ได้
ครับ
ก็ได้เงินดีคือกัน
ขอบคุณหลายอย่างแหละขอบคุณครับ มื้อนไปตลาดเชียงขวางอยู่บ่ วันอังคารนะ
ว่าสิพาไปอยู่ครับ
ครับผม แม่สาวน้อยพี่น้องแม่สาวน้อย เดี๋ยวจักตัวพ่อ
นี่ละสองตัวนี่
เดี๋ยวสองตัว
สองตัวนี่ 26,000
26,000
แม่น
สองตัวนี่26,000ตัวละ13,000บ่
ตัวละ13,000
ตัวละ13,000เด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวแม่เบิดเนาะ
งัวแม่เบิดตัวนี้ 17,000
ตัวนี้เท่าไหร่ก็
17,000ตัวนี้
17,000
หมื่นพร้อมสมแขวคู่นึง
แขวคู่นึงเนาะ
แม่น
ตัวนี้มันเคยมีลูกป่ะ
ยังว่าจะสิพร้อมสม
พร้อมสมเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวสาวอยู่เด้อพี่น้อง 17,000เนาะ
17,000
ตัวมัน13,000
ตัวละ 13,000
ตัวละ13,000เด้อพี่น้องท่านนี่
26
อาจจะเอาคือ26มี3ตัวเนาะ
แม่น
เบิ่งนะครับแข้งขาดีเด้อพี่น้องเด้อ สูงประมาณ130บวกนะครับสูงว่า
138
138นะครับมัดมาแล้ว138บวก
ได้แล้วไปโลด
138บวกบัก2ตัวเดี๋ยวเท่าไหร่130เลยปะ
130
130นะครับเนาะประมาณนะครับ พี่น้องสนใจโทรมาหาด่วนเลยเอาเบอร์โทรนะครับ
โอ้ยเบอร์โทรใช่หรอวะ
พี่กัดอยู่ไส
ฮะ
อยู่
พิกัดบอยนะพิกัดบอย
บ่
มีอยู่หรอ
ครับ
ทายเดียวอยู่
อยู่อันเก่าเนาะตะการพืชผลเนาะ
แม่นแม่น
ทีมงานตะการพืชผลห้อยยังครับ
เสียบอยนะ
เสียบอยนะครับเสียบอยเด้อ
แม่น
ทีมงานตะการพืชผล สนใจมาหาเพิ่นอยู่นี่ก็ได้ที่ตลาดห้วยไฟก็ไปอยู่เนาะ
ตลาดนี่ละ
โอเคขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ
ของดีไม่หน่อยพี่น้องของดีไม่หน่อยเหลือตัวเดียว ราคาเท่าไหร่ก็
11,000
11,000ผู้ใดจ่อหูมันนั่น
มันเป็นมาแต่น้อย
บ่ นึกว่าจะใส่ห่วงไห้บ่แม่นเนาะ
ครับใบใหญ่นั่น
บ่
ใหญ่มาแต่เชียงใหม่ตัวนั้น
ใบใหญ่แม่นบ่
ครับผม
หูมันคือใบใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ใบใหญ่ตัวนั้นใหญ่มาแต่เชียงใหม่
อ๋อแม่นแม่น นี่ใบใหญ่นะครับเป็นสายพันธุ์เพิ่นว่าซั่น ราคาอยากได้เท่าไหร่ก็พ่อ
10,500นี่แล้วก็ขาย
10,500ถือแข้งพี่น้อง 10,500 ต่อ
12,000แต่เชียงใหม่
ต่อรองเอาเด้อต่อรองเอา
ครับ
สูงประมาณ120บวกนะครับสูงประมาณ120บวก เป็นงัวแม่สาวน้อยนะครับแม่สาวน้อยดูนะครับ
8 เดือนเหรออายุ
10,500เนาะ
ครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันยังกินนมอยู่บ่นี่หรือยานมล่ะ
มันยานมมาโดนแล้วพ่อเขาเลี้ยงจ้างได้นะว่าด้วยเขาเลยแยกมา
อ๋อยานมโดนน่ะเด้อพี่น้องเด้อ
มันเศร้าห้องแล้วมันบ่ห้องแล้ว
ว่า
ครับ
มันบ่ได้หัวซ่าแม่นะเนาะเดี๋ยวเนาะ
บ่ครับ
<laughs> มันมีแต่จะหาผู้บ่าวแค่นั้นเนาะ
มันเลยแต่เจ้าผัวสนแล้ว
<laughs> มันจะหาผัวอย่างเดียว
หาผัวอยู่
<laughs> มันบ่ได้สนใจแม่แล้วนะครับบ่ได้กินนมแล้วว่าซั่น
ครับ
สิหาผัวอย่างเดียวว่าซั่นงัวตัวนี้ งามอยู่เด้อพี่น้องผู้ใดมักงัวบรามันนะครับ งามอยู่หูกระทบหน่อยนึงนะครับเนาะ อ่ะโทรร่องต่อร่องโทรหาแต่พอเราเบอร์โทรนะพ่อ
096
096
831
831
9846
9846
ว่า10,000ครับสิขาย 10,500
โทรหาเราครับด่วน
เท่าไรล่ะที่ซื้อ
กำลังต่อรองครับ
ผู้ที่ซื้อทั้งบาท
ห้อยออฟนะครับ คนที่สองในคำเนียม <laughs> แต่ก่อนห้อยเอ๋นะครับหนึ่งเดียวในคำเนียมห้อยออฟประมาณจักตัวมาเนี่ย
นี่แหละครับย่างตัวหนึ่ง
เนาะ งัวไม่ห่างบ่
แม่นครับ
งัวแม่ห่างนะครับผัวป๋า ลูกกันนี้จากนะครับเหลือตัวเดียว อยากได้หลายมาไหนครับห้อยออฟ
11,500
11,500นะครับ
ต่อรองได้
เป็นงัวเนื้อเนาะ
ครับผม
ขายเป็นงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ 11,500ต่อรองได้ มันยังกินหญ้ากินหยังเก่งอยู่เนาะ
กินดีครับ
กินดีอยู่เนาะ
ครับผม
มันค่อนข้างจะอยู่หลายแน่เนาะ
ครับ
11,500นะครับ ตอนเป็นสาวก็จะงามอยู่เด้อพี่น้อง ตอนนี้มันเถาเริ่มเถาเด้อโครงสร้างดี
สามตัวเลย
ลูกสามเป็นบ่
ครับ
จาก
แต่หนามันเถ่า
ครับผมอยากได้ 11,500 ต่อรองเอานะพี่น้องนะ
ครับผม
ห้อยออฟเดี๋ยวจักตัว
เหลือตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวเนาะ
ครับผม
อาฝากเบอร์โทรนะ
093
093
185
185
4698
4698
ครับผม
โทรหาเรานะครับ หอยออฟ คนที่สองในคำเนียม อำเภอกันทรมเนาะ
ครับ
อำเภอร่มจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องโทรหาด่วนเลยครับขอบคุณครับ 8,000 นะพอเนาะสองตัวถ้าซื้อร่วมกัน กับเท่าไหร่
ซื้อร่วมกันบ่ 75ขายดอก
75ก็ขาย ถ้าซื้อร่วมกันเด้อพี่น้องถ้าถึงสองตัวนี่ตัวละ75ก็ขาย ถ้าแยกตัวละ 8,000 นะพอเนาะ พิกัดพิบูลมังสาหาร งัวผู้ทั้งสอง งามอยู่เด้อเดี๋ยวยางอ้อมเบิ่ง ทั้งหนาก็งามเลยพี่น้อง งามอยู่นะพอเนาะ
งามอยู่
อาจจะย่างไปเยอะไก่มันจะงาม
งาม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 
ราคาอยากได้ ถ้าซื้อโฮมกันนี่ตัวละ 7,500 เนาะ ถ้าซื้อแยกนี่ตัวละ 8,000 เด้อพี่น้อง งัวผู้สูงประมาณเมตรกว่านะครับ อาฝากเบอร์โทรพ่อ เบอร์โทรว่าไหมเบอร์โทร
094
094
278
278
2636
2636พิกัดพี่บุญมังสาหารเนาะ
พี่บุญมักษา
พี่บุญมังสาหารโทรหาถ้าพอเราด่วนที่สุดนะครับมีจำนวนจำกัด มีสองตัวหัวบาวหน่อย ขอบคุณหลายพ่อ ราคาอยากได้หลายปานไหนครับ
มันจะเอา2,500ครับ12,500ครับ
12,500
ครับเจ้าครับ
ราคา 12,500
ครับเสียวครับ
เสียว
ครับ
ราคาเปิดเท่าไหร่ก็
13,500ครับ
13,500 หารถหายเลย1,000
แมนมาตรฐานรถ
<laughs> รถหายท่านที่1,000ครับพี่น้อง งัวสูงประมาณ100เท่าไหร่25ป่ะ
ประมาณ130นี่แหละครับ
ประมาณ
125 130นี่แหละประมาณ
130 บัวนะครับเป็นงัวผูนะครับ งัวผูงัวบาวเนาะ งามอยู่เด้ งัวจักปี
ส่งดี
ปีกว่าเนาะ
ประมาณปีกว่าเลยนะครับ
ประมาณปีกว่าได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ราคาพอฟัง ผู้ใดอยากได้นะครับแข้งขาดีเด้องัวตัวนี้
ว่ามันถือเพราะซื้ออยู่แล้วครับถือไร ครับแมน
ส่งดี เป็นงัว
ทกถอนทงเลยครับ
แคนมันตันเนาะ
ครับ
แคนมันตันนะครับ
เง่า
บ่อ้วนบ่จอย
ลูกกงลูกคางนี้เบิด
หนังหนา
ลูกกงลูกคางนี้เบิด
<laughs> เล่าเขาน้อยอยู่นะครับแข้งขาดีบางยางโซ่ดีนะครับ
มา
เลี้ยง
หันเขาซื้ออยู่บ่ขายเพิ่นให้1,100
ว่า
1,500แล้วบ่เอาพยายามเพิ่น2,000
อยากได้ 2,000 12,000 เนาะ
แมน แมน
12,500 ก็เอานะครับพี่น้อง
เนี่ยว่าขีดสีโรบออกอยู่นี่
<laughs> ฝากเบอร์โทร
ผมไม่ขอโทษที่โทรศัพท์ผมมี
ว่าพี่กัดอยู่ไหน
อายุไฟครับ
ไวไฟเฮาเนาะ
ครับไฟครับ
โอเคซื้อหยังห้อยหยัง
จอยครับจอย
ไอ้จอยเด้อห้อยจอยเด้อครับเด้อ ห้อยจอยนี่จะอยู่ห้อยฝ่ายเนาะ
ครับจอยแสดงเหรอเขาอยากอยู่ครับ
ครับผมมาหาห้อยจอยเฮานะครับถามมาตลาดวลินนี่ก็คืออยู่ ผมดูเลยเนาะ
แมนครับผมดูป้าปลาเลยครับ
พิกัด โฮมดูนะครับกับป้าป่าเด้อกับป้าป่า
ว่าเถอะ
ห้อยจอยเพิ่นจะอยู่นี่ประจำเนาะ รอบหน้าเบอร์โทรมานำ
ครับครับ
<laughs> โอเคขอบคุณหลายครับ ขอบคุณครับ
งัวควายเริ่มจะออกหลายแล้วนะครับ ราคาก็ถือว่า ช่วงนี้ไผอยากเอาไปเลี้ยงมาเอาไปครับเอาไป เลี้ยงครับราคาถือว่าโอเคเลย เลี้ยงไปเต็ม2-3 อาทิตย์ได้กำไรครับ
อืม
มาเอาเฉาก๊วยก็มีขาย
อ้าว
เศรษฐกิจเป็นอย่างไรยัง20 บาทเหมือนเดิม
อ๋อเฉาก๊วย
ยังค้าขายได้คือเก่าครับ
ขายไปแล้ว
บ่เอากำไร
100ถ้วยบ่
ร้อยกว่าแล้วครับมื่อนี้
100 กว่าถ้วย
ก็ถือว่าลูกค้าตอบรับยังดีคือเก่าก็คือว่าบ่แพงครับ เขาลูกค้าขอเท่าไรก็ให้เท่านั้น
อ่า
ต่อค่าบ่ฮู้ว่าเมียสิจมบ่กลับบ้านไปเนี่ย กำไรสิได้บ่ได้
<laughs>
เอาตักโซ่เพิ่นได้นี่ตักโซ่เพิ่นได้นี่
อ่า
เออ
แถมอย่างเดียว
เฉากล้วยหลายเนี่ยน้ำแข็งหน่อยจัด
แม่นบ่
จัดเลยเนาะ
จัดเลยจัดเลย
เอา
เฉากล้วยหลายน้ำตาล
ของแท้ของแท้
กล้วยหลายน้ำแข็งหน่อยเย็นน้อย
จังไดก็อย่าลืมยันเมียลืมซื้ออยู่ยังว่ามีแต่แถมครับแถม
ครับ <laughs>
เออภาคคือเก่าแหละแต่ดาวประสุกสิมาบ่ว่าจัก
ครับผมครับครับครับ ถือว่าเป็นสีสันนะครับร่วมกันยังหมุนไปน้ำกันครับหมุนออกครับอย่าลืมเฉาก๊วยส่งเครื่องไทยบนหรือว่าพอกันอยู่หม่องใดทั้งตะลงตลาดหรือว่าทั้งอำเภอใดก็อย่าลืมครับหลังรถเหมือนเดิมมานี่8 ปีประสบการณ์8 ปีครับได้กินน้ำกัน
เงี้ยจบบ่ระบบลูกสาว
มีความสุขน้ำกันย่ำอยาก เฉาก๊วยไทยอุบลนี่ขันย่ำอยากอยากหลายแซ่บหลายครับอยากหน่อยแซ่บหน่อย
อ่า อ่า
คันว่าอยากคือว่าแซ่บ
<laughs>
ท่านสนใจติดต่อนะครับเด้อ
สนใจติดต่อได้ครับมีงานมีการ
อ่า
กันทรักกันยังมีเหล้าเนาะ
นะครับ มื้อนี้ขายแนวเต้นนะครับแนวเต้นเก่ง เขียดอีโม <laughs> แนวเต้น <laughs> แนวเต้นเก่งนะครับ เอาจุดเสียงพี่น้องจุดเสียง ลายกันนะครับจุดเสียง ลายนะครับพี่น้องส่วนนี้ บรรยากาศนะครับบรรยากาศเนาะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับตลาดวารินเนาะ ตลาดวารินนะครับนี่คึกคักนะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับตอนนี้เป็นโซนตลาดงัวนะพี่น้องเด้อ เป็นโซนตลาดงัวควายงัวผูงัวแม่มีเต็มเลยนะครับงัวแดง งัวบามันงัวขาวมีหลากหลายนะครับเนาะ พี่น้อง เบิ่งงัวแดงนะครับงัวแดงงามเนาะส่วนนี้หลายอยู่นะครับ
เมียหน่อยก่อนเมียหน่อยท่านมอง
<laughs> งามนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปอัปเดตราคานำกันนะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องคึกคักคึกคืนเนาะต้นนี้ งัวเต็มนะครับเนาะถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนะครับ ผู้ใดจะมาทดลองซื้อขายนะครับเนาะ เอามาเบิ่งตลาดนะครับตอนนี้ก็คึกคักคึกคืน การซื้อขายการต่อรองกันหลาย พอสมควรนะครับ เนาะ ราคาง่วงก็ยังถืออยู่เด้อยังพอฟังอยู่ช่วงนี้นะครับ พี่น้อง ก็มาเบิ่งได้นะครับ มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ผู้ใดจะเอาไป เลี้ยงนะครับ ช่วงนี้ก็ยังพอเลือกซื้อเลือกหาอยู่นะพี่น้องเด้อ เต็มเลยนะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ขอบคุณครับสำหรับการกดแชร์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ผู้ค้าผู้ขายก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผู้เดินทางกับปลอดภัยนะครับทุกเส้นทางเนาะ เจ็บไข้ได้ป่วยกระทรวงกระเซ้านะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ